ทุกขปัตตาจะเนทุกขาพยาปัตตาจะเนพายาโสกปัตตาจะเนโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังคทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตังสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพะโส